สวัสดีครับทุกคนผม Thobiwan นะครับ เมื่อต้นเดือนเนี่ยผมทำคลิปวิเคราะห์เกี่ยวกับการยิงแบบ Demon One ไป แล้วท้ายคลิปผมก็ได้บอกทุกคนไว้นะครับว่าผมจะลองไปฝึกแบบ Demon One ดู ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยก็ไปดูกันได้นะครับผม และถ้าใครยังไม่รู้ว่า Demon One ฝึกยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันก่อนนะครับผม การฝึกของ Demon One เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ส่วน คือส่วนของ Aim Lab แล้วก็ส่วนในเกม ถ้าใครอยากทำตามก็กด pause ที่หน้านี้แล้วเอาไปสร้าง playlist ใน Aim Lab กันได้นะครับ และในส่วนของการฝึกในเกม Demon One ก็จะมาฝึกใน The Range แล้วก็ใช้วิธีวางเป้าให้ไม่ตรงกับหัวบอทแล้วก็พยายาม micro flick ให้เข้าหัวแบบนี้ทำวนไปเรื่อยๆ โดยเริ่มจาก Sheriff แล้วต่อด้วย Guardian และปิดท้ายด้วยการยิงแบบสะบัดเป้าด้วย Vandal ทำวนกันไปปืนละ ห้า นาทีนะครับ พอฝึกใน The Range เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะไปต่อกันใน Deathmatch หรือว่า Team Deathmatch ต่ออีก ห้าถึงสิบ รอบ ก็จะเป็น อาร์ เอ พี ที แล้วหลังจากที่ผมได้ไปฝึกแบบนี้เกือบๆสองสัปดาห์เนี่ย ผมก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่าผมได้ไปเรียนรู้อะไรมาบ้าง
เดี๋ยวก่อนนะครับพี่ คือผมไปดูคลิปของ Demon One มา เขาบอกให้เล่นอย่างน้อยตั้งสองเดือน พี่เล่นไม่ถึงสองสัปดาห์พี่จะมาเล่าได้ยังไงครับ
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อาจจะทำคลิปนี้ในอีก สอง เดือนข้างหน้านั่นแหละครับ แต่ปัญหาอะไรก็คือ ผมฝึกต่อไม่ไหวแล้วครับ คือในช่วง สองถึงสาม วันแรกของการฝึกเนี่ยผมรู้สึกมั่นใจในการยิงขึ้นมากๆ เพราะการฝึกที่เข้มข้นผลประกอบการก็เลยออกมาดีมากๆ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยความเมื่อยมันก็เริ่มก่อตัวขึ้น ฟอร์มผมที่ยังเคยดีๆอยู่เนี่ยก็ตกลงอย่างเห็นได้ชัด ผมเลยลองพักไปสักวันสองวันก็กลับมาดีขึ้น พอดีขึ้นก็เลยกลับมาฝึกต่อ แต่ฝึกไปต่อได้ไม่นาน ผมก็กลับมาเมื่อยมืออีกรอบ แต่ผมก็พยายามบังคับตัวเองให้ฝึกต่อไปให้ได้ จนมันมาถึงช่วงที่ผมรู้สึกว่ามันปวดจนผิดปกติ ผมเลยตัดสินใจที่จะเลิกฝึกแบบถาวร และนั่นแหละครับ จุดจบของการฝึกตาม Demon One ของผม คือจริงๆมันก็ไม่ได้ดราม่าขนาดนั้นหรอกครับ คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยก็คือ ใครที่กำลังฝึกตาม pro player อยู่ แล้วรู้สึกว่าการฝึกนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะกับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องฝืนทำต่อก็ได้ครับผม เพราะการฝึกแต่ละแบบเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับ pro player หรือว่าคนบางคนก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการฝึกนั้นเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคุณเสมอไป ถ้าคุณเจอการฝึกของ pro player ที่ใช่สำหรับคุณนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม แต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยก็ลองหาการฝึกหลาย ๆ แบบมา adapt เป็น aim routine ที่ใช่สำหรับคุณ มองหาจุดอ่อนของคุณแล้วเติมเต็มส่วนนั้นด้วยการฝึกที่เฉพาะเจาะจง หรือถ้าคุณไม่รู้จุดอ่อนของคุณจริง ๆ เนี่ย ลองถามหรือขอคำแนะนำจากเพื่อนร่วมทีมของคุณก็ได้ครับว่าคุณมีจุดอ่อนในเรื่องอะไร แล้วการฝึกที่เลือกมาเนี่ยจะต้องไม่ง่ายเกินหรือว่าหนักเกินจนทำให้เมื่อยล้าจนเกินไป ใครที่มี aim routine เป็นของตัวเองเนี่ยก็สามารถแชร์กันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ การฝึกแบบ Demon One ของผม แล้วผมก็ขอโทษจริงๆนะครับที่ผมไม่สามารถไปให้ถึงฝั่งฝันได้ แต่ผมก็ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฝึกมาครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะหยิบยกมาคุยกันในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่ผมขอตัวไปรักษาอาการปวดมือต่อแล้วนะครับผม แล้วเจอกันครับทุกคนบ๊าย